สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับรายการจดหมายประชาชน รายการที่ใส่ใจทุกเรื่องราวทุกปัญหาของพี่น้องประชาชนชาวไทย เพื่อสังคมที่เต็มไปด้วยโอกาสอย่างเท่าเทียม ดิฉันสายสวรรค์ขยันยิ่งดำเนินรายการค่ะ และเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ ท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ได้ให้คำขวัญวันเด็กประจำปีนี้แล้วนะคะว่า รักษาวินัยใฝ่เรียนรู้ เพิ่มพูนปัญญานำพาไทยสู่อาเซียนค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าคำขวัญวันเด็กทุกๆปีก็จะสะท้อนถึงแนวนโยบาย รวมไปถึงวิสัยทัศน์ของประเทศที่จะมุ่งไป และคนที่จะช่วยนำพาให้วิสัยทัศน์นั้นเป็นจริงได้ ก็คือเด็กๆกำลังสำคัญเยาวชนของชาติในวันนี้ ซึ่งกำลังเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตนั่นเองนะคะ และวันนี้ดิฉันก็อยู่กับคุณวิมรุ่งวัฒนจินดา เลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะตัวแทนของรัฐบาลที่จะมาเล่าเรื่องราวต่างๆในจดหมายประชาชนค่ะ สวัสดีค่ะคุณวิมค่ะ
สวัสดีครับคุณสายสวรรค์ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สัปดาห์ที่สองแล้วของรายการจดหมายประชาชนที่มาพบกับท่านผู้ชมนะคะคราวที่แล้วคุณวิมก็ได้อธิบายไปแล้วนะคะว่าท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยเวลาที่ลงพื้นที่ก็จะได้ใกล้ชิดกับประชาชน
ครับ ครับ
ทุกภาคเลย แล้วเวลาที่ไปที่ไหนคุณวิมและทีมงานก็จะสังเกตเห็นว่ามีประชาชนเข้ามาร้องทุกข์เข้ามาขอความช่วยเหลือมายื่นจดหมาย จดหมายน้อยถึงมือท่าน
ใช่
แล้วคุณวิมก็เล่าให้ฟังไปบางส่วนแล้วนะคะว่าจะต้องมีกระบวนการในการจัดเก็บบริหารจัดการแล้วก็นำเอาเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นเนี่ยไปสู่การแก้ไขปัญหาให้ลุล่วง
ครับ ครับ
วันนี้มาลงลึกในรายละเอียดกันค่ะหน่วยงานที่จะต้องมีหน้าที่ตรงนี้เนี่ยคุณวิมเล่ารายละเอียดให้ฟังหน่อยนะคะ
หน่วยงานตรงนี้เนี่ยก็คือศูนย์บริการประชาชน ซึ่งก็เป็นการเปิดรับเรื่องราวร้องทุกข์นะครับจากประชาชนที่ทำเนียบรัฐบาลอยู่แล้วนะครับแต่ไม่ว่าเรื่องราวร้องทุกข์ของพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับมาจากช่องทางไหนก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางอีเมล
ค่ะ ค่ะ
นะครับช่องทางฮอตไลน์หนึ่ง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  สี่ตัวหรือช่องทางที่ยื่นต่อท่านนายกโดยตรงนะครับไม่ว่าจะเป็นจดหมายที่เป็นจดหมายส่วนบุคคลจดหมายที่เป็นองค์กรเป็นหมู่คณะอะไรเงี้ยหรืออบตอบจหรือว่าเรื่องราวร้องทุกข์ต่างๆที่ยื่นถึงท่านนายกรัฐมนตรีหรือเดินทางมาที่สำนักนายกรัฐมนตรีผ่านศูนย์บริการประชาชนก็จะต้องสู่ถูกรวบรวมมาที่ศูนย์บริการประชาชนนี้นะครับซึ่งก็เราจะมีเจ้าหน้าที่ภายใต้สำนักปลัดนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
นำจดหมายทั้งหมดเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเข้าสู่ระบบนะครับแล้วก็มีการแยกคัดจดหมายเป็นประเภทนะครับว่าเรื่องอะไรเกี่ยวข้องกับหน่วยงานไหนนะครับแล้วก็มีการประสานงานเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะครับไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ให้หน่วยงานนั้นเนี่ยได้ดำเนินการแก้ไขตามขั้นตอนนะครับซึ่งก็เป็นไปตามตัวบทกฎหมายบางครั้งมีเรื่องกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับก็คงจะต้องว่ากันไปตามกระบวนการนะครับ
ค่ะ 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 ทีนี้เมื่อสักครู่นี้มีประเด็นที่คุณวิมเล่าถึงว่าเวลารับเรื่องร้องทุกข์มาจากทุกช่องทางแล้วไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์จดหมายของจริงไปรษณีย์โทรศัพท์ฮอตไลน์อะไรก็แล้วแต่
อือฮึ ครับ
จะมาอยู่ที่ศูนย์บริการประชาชน
ใช่
ภายใต้สำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
ถูกต้องครับครับ
แล้วประชาชนฟังแล้วก็คงจะอยากทราบต่อนะคะ <laughs> เป็นตัวแทนประชาชน
<laughs> ครับผม
คงอยากทราบต่อว่าปกติสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีน่าจะมีภารกิจอะไรต่างๆมากมายหรือเปล่าแล้วมามาทำหน้าที่ศูนย์บริการประชาชนเนี่ยเขาแยกย่อยออกมาทำงานกันยังไงคะ
ศูนย์บริการประชาชนเนี่ยจะเป็นหน่วยงานที่อยู่ภายใต้การกำกับของท่านปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีท่านปลัดธงทองจันทรางศุ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็อยู่ใต้ สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
นะครับอีกทีหนึ่งซึ่งก็มีหน่วยงานแยกย่อยไปเยอะเหมือนกันนะครับ เจ้าหน้าที่ที่เป็นข้าราชการในสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีเยอะนะครับมีหลายร้อยท่านหลายร้อยชีวิตเลย
ค่ะ อืม
ศูนย์บริการก็เป็นอีกหนึ่งแขนงของหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการรับเรื่องราวร้องทุกข์จากประชาชนโดยตรงเลย
ค่ะ
นะครับ
ฟังแบบนี้แล้วท่านผู้ชมคงจะอยากทราบรายละเอียดถึงข้อปฏิบัติแล้วก็วิธีการทำงานของคนที่อยู่ในศูนย์บริการประชาชนจริงๆนะคะซึ่งช่วงหน้าทางคุณวิมก็จะพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการศูนย์บริการประชาชนร่วมกับดิฉันนะคะแล้วท่านผู้ชมจะได้ทราบค่ะว่ากระบวนการในการทำงานทุกวันนี้เรื่องราวต่างๆเข้ามาอย่างไรมีวิธีการจัดการอย่างไรแล้วก็สอดรับกับนโยบายของรัฐบาลอย่างไรบ้าง
ครับ
ค่ะพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกับแขกรับเชิญของเราอีกท่านหนึ่งซึ่งเป็นท่านผู้อำนวยการศูนย์บริการประชาชนค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว ชัดเจนกับทุกเรื่องราว ติดตามข่าวสารการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่ ณ จังหวัดอุตรดิตถ์ของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรี ในวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ ทุกเรื่องราวที่นี่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการจดหมายประชาชนค่ะและดิฉันยังอยู่กับคุณวิมรุ่งวัฒนจินดาเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและขอต้อนรับแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งนะคะผอ.สมภาสนิลพันธ์ผู้อำนวยการศูนย์บริการประชาชนค่ะสวัสดีค่ะผอ.สมภาสค่ะ
สวัสดีครับคุณสายสวรรค์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับ
ค่ะเมื่อสักครู่คุณวิมได้ได้เล่าให้ฟังคร่าวๆถึงนโยบายของศูนย์บริการประชาชนนะคะว่าสอดรับกับนโยบายของรัฐบาลในการช่วยเหลือประชาชนอย่างไรทีนี้ขอลงรายละเอียดนิดนึงผอ.สมภาสคะ ที่มาของศูนย์บริการประชาชนเนี่ยมาจากไหนอย่างไรคะ
ครับ ต้องเรียนท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับว่า ที่มาของศูนย์บริการประชาชนเนี่ย จากรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเกือบทุกฉบับจะพูดได้ว่าบุคคลมีสิทธิ์ยื่นเรื่องราวร้องทุกข์และได้รับการตอบสนองในเรื่องราวร้องทุกข์นั้นในเวลาอันสมควร
พอสมภาสดำรงตำแหน่งนี้มานานหรือยังคะ
ประมาณสองปีแล้วครับ
ประมาณสองปีเห็นความเคลื่อนไหวเห็นความทุกข์ยากของประชาชนที่ผ่านเข้ามาที่ศูนย์เนี่ยเยอะขนาดไหนคะ
ครับผม เรื่องที่ประชาชนร้องเรียนเข้ามายังศูนย์บริการประชาชนสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีทำเนียบรัฐบาลเนี่ยจะจำแนกได้เป็นประเภทห้าเรื่องนะครับคือเรื่องหนึ่งก็คือสวัสดิการสงเคราะห์นะครับสองเรื่องการเมืองการปกครองนะครับเรื่องเศรษฐกิจเรื่องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้วก็เรื่องกฎหมายนะครับนี่จำแนกประเภทได้เป็นห้าเรื่องครับก็ปีหนึ่งก็ประมาณแสนกว่าเรื่อง
ค่ะ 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 โอ้โห
นะครับในสี่ช่องทางประมาณแสนกว่าเรื่องนะครับที่ผ่านระบบการจัดการเรื่องราวร้องทุกข์ของศูนย์บริการประชาชนทำเนียบรัฐบาลครับ
ค่ะ
ครับ
แสนกว่าเรื่องในแต่ละปีมีห้าหมวดหมู่ของปัญหา
ครับ
ทีนี้ จัดอันดับได้ไหมคะอันไหนเป็นปัญหาปัญหาที่ทุกข์ร้อนมากที่สุดเรียกว่ายอดนิยมมาเป็นอันดับหนึ่ง สอง สามมี
ก็คือปัญหาสังคมและปัญหาสวัสดิการสงเคราะห์
อืม
ครับเกี่ยวกับเรื่องยากจนมีที่ดินทำกินเรื่องอขออาชีพครับขอเงินทุนช่วยเหลือการประกอบอาชีพนะครับเรื่องพวกเรื่องสวัสดิการสงเคราะห์เป็นส่วนใหญ่
ค่ะอย่างนี้ทางรัฐบาลเห็นปัญหานี้แล้วก็มองว่าตรงนี้เนี่ยเดือดร้อนที่สุดเนี่ยค่ะท่านนายกกำชับอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
คือปัญหาที่แก้ได้ท่านนายกก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยแก้แล้วก็เร่งดำเนินการนะครับบางทีเนี่ย เป็นปัญหาอย่างที่ท่านผอ.เรียนก็คือว่าปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องส่วนตัวอย่างเช่นท่านผอ.แยกเป็นประเภทที่อาจจะเป็นประเภทอย่างเป็นทางการอย่างเช่นปัญหาเรื่องที่ดินทำกินเนี่ยก็ต้องแยกไปอีกมันก็มีขั้นตอนอันนี้ยากหน่อยช้าหน่อยมีเวลานะแต่ว่าก็คงจะต้องแก้ไปตามเรื่องของกฎหมายและก็ขั้นตอนที่หน่วยงานและก็กระทรวงทบวงกรมต่างๆรับผิดชอบอยู่แต่ว่าอย่างเช่นเรื่องของขออาชีพอย่างเงี้ยก็คงจะต้องไปดูว่าเอ๊ะทางจังหวัดซึ่งกระทรวงมหาดไทยมีอาชีพรองรับไหมกระทรวงแรงงานมีเรื่องของการดำเนินการที่เป็นนโยบายในการจัดหาแรงงานเพิ่มเติมไหมท่านนายกก็จะกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเหล่านี้เร่งดำเนินการเพื่อให้บุคคลเหล่านี้
ค่ะ ค่ะ
ได้รับการแก้ไขปัญหาให้เร็วที่สุด
ค่ะผอ.เล่าให้ฟังหน่อยค่ะเวลารับเรื่องมาทั้งหมด สามสี่ ช่องทางเนี่ยขั้นตอนเป็นยังไงคะเริ่มมาเริ่มมาคัดกรองยังไงรวบรวมสังเคราะห์วิเคราะห์ยังไงคะ
คือเมื่อได้รับเรื่องจากทั้งสี่ช่องทางทั้งสี่ช่องทางผมยังไม่ต้องเล่านะครับเพราะท่านคุณวิมได้เล่าไปแล้วนะครับว่ามีสี่ช่องทางอะไรบ้างเมื่อเรารับเรื่องเข้ามาเรามีระบบการจัดการเรื่องราวร้องทุกข์โดยใช้ระบบ
ค่ะ ค่ะ
ไอ ที เราก็จะบันทึกเรื่องราวร้องทุกข์นั้นลงลงในระบบ ไอ ที ของเรานะครับผู้ร้องชื่ออะไรเรื่องที่ร้องเรื่องอะไรนะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อของผู้ร้องเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็คีย์ผ่านเรื่องร้องทุกข์เนี่ยผ่านระบบการจัดการเรื่องราวร้องทุกข์ซึ่งเรามี Contact Point ร่วมระบบการจัดการเรื่องราวร้องทุกข์อยู่ทุกกระทรวงทบวงกรมอยู่ทุกรัฐวิสาหกิจเพราะฉะนั้นเรื่องราวร้องทุกข์ที่ถูกร้องเข้ามายังศูนย์บริการประชาชนทำเนียบรัฐบาล
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
รับรองได้ว่าเรื่องของท่านไม่ได้ถูก เก็บไว้เฉยๆหรือนิ่งเฉยเราจะส่งผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างการไฟฟ้านครหลวงกรมทางหลวงชนบทกรมกระทรวงการพัฒนาสังคมแล้วแต่เรื่องความเดือดร้อนของประชาชนในแต่ละเรื่อง
ค่ะ ค่ะ ทีนี้จากนั้นเนี่ยพอคัดกรองนำเข้าระบบ ไอ ที แล้วก็ส่งต่อไปยัง
ครับ
Contact Point หรือว่าจุดเชื่อมต่อกับกระทรวงทบวงกรมต่างๆ ที่จะเป็นคนไปประสานแล้วเนี่ยนะคะทำยังไงต่อคะผอ
ครับ ครับ ครับเมื่อ เรื่องถูกส่งไปยัง Contact Point ของเจ้าที่ต่างๆเจ้าที่ต่างๆก็จะส่งคนเข้าไปนะครับไปดูปัญหาต่างๆทั้งกระทรวงพัฒนาสังคมอะไรก็ส่งจังหวัดส่งคนลงไปดูในพื้นที่
ค่ะ
เสร็จเรื่องร้องทุกข์ของเราเนี่ยประชาชนเมื่อส่งจดหมายหรือโทรศัพท์มาแล้วต้องการทราบว่าเรื่องร้องทุกข์ของเขาได้รับการตอบสนองหรือไม่เรามีจดหมายแจ้งกลับนะครับ
อ๋อมีด้วยเหรอคะ
จดหมายแจ้งกลับว่าเรื่องที่ท่านร้องทุกข์มาเนี่ยนะครับ ที่กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีมาเนี่ยสำนักนายกรัฐมนตรีได้รับทราบแล้ว
ค่ะ
และได้ส่งเรื่องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกรมทางหลวงชนบท กระทรวงการพัฒนาสังคมจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ลงไปดำเนินการแก้ไขปัญหาของท่านแล้วนะเราแจ้งจดหมายไปแต่ถ้าเป็นเรื่องทางโทรศัพท์เราก็มีระบบโทรศัพท์โทรแจ้งกลับเข้าไปว่าเรื่องที่ท่านร้องทุกข์เข้ามาเนี่ยเราได้ผ่านระบบเราแล้วนะแล้วได้แจ้งหน่วยงานอะไรแล้วนะท่านไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวจะมีเจ้าที่ลงไปประสานงานกับท่านนะติดต่อท่านว่านะเราคือ
ค่ะ
ให้ผู้ร้องทุกข์ได้สบายใจว่าเรื่องของเขาที่ร้องเข้ามาเนี่ย
ไม่ได้เงียบหายไปไหน
ไม่ได้เงียบหายไปนะครับถึงแม้ว่าเรื่องอยู่ระหว่างดำเนินการก็ต้องแจ้งผู้ร้องไปก่อนว่าเนี่ยอยู่ระหว่างดำเนินการนะนะครับถึงแม้มันจะไม่เสร็จในเร็ววันในสามวันเจ็ดวันแต่ก็ต้องแจ้งให้เขาทราบว่ามันเรื่องนี้มันอยู่ระหว่างพิจารณาดำเนินการช่วยเหลืออยู่
ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่ามาติดต่อหรือว่าขอรับความช่วยเหลือจากศูนย์บริการประชาชนแล้วไม่เป็นอย่างที่ท่านผอ.พูดเนี่ย <laughs> ร้องเรียนท่านผอ.ได้ไหมคะ
ได้ครับผมก็อยู่ที่ศูนย์บริการประชาชนอยู่ตลอดนะครับ
อือฮะ ท่านอยู่ทุกวันครับท่านอยู่ทุกวันครับ
อยู่ทุกวันนะครับ
ค่ะ
ร่วมรับ ประชาชนที่มา ยื่นเรื่องร้องเรียนจะมาหนึ่งท่านสองท่านหรือมาเป็นม็อบมวลชนเราก็อยู่คอยบริการคอยต้อนรับท่านอยู่ครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะท่านผู้ชมช่วงหน้าเราจะมาฟังตัวอย่างจดหมายที่มีเข้ามายังศูนย์บริการประชาชนกัน แล้วก็แนวทางในการแก้ไขปัญหาเพื่อที่จะเล่าสู่กันฟังค่ะ พักกันสักครู่ค่ะ
ขอเชิญผู้สนใจเข้าร่วมประกวดตราสัญลักษณ์กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ชิงเงินรางวัลพร้อมโล่เกียรติยศจากนายกรัฐมนตรี โดยผู้ชนะเลิศจะได้รับรางวัล หนึ่งแสน บาท และรางวัลชมเชย สาม รางวัล รางวัลละ สองหมื่น บาท เจ้าของผลงานต้องสร้างสรรค์ผลงานด้วยตัวเอง ไม่ลอกเลียนแบบ ไม่เคยเผยแพร่ หรือปรากฏในสื่ออื่นๆมาก่อน ส่งผลงานได้ไม่เกินคนละ สาม ชิ้นงาน ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก สอง เจ็ด หนึ่ง และ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก สาม สอง แปด หรือทางเว็บไซต์กรมการพัฒนาชุมชน ดับเบิลยู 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 ดอท ซี ดี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เว็บไซต์กองประชาสัมพันธ์กรมการพัฒนาชุมชน ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ ซี ดี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช และเว็บไซต์กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ดับเบิลยู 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 ดอท วีเมนฟัน ดอท จี โอ ดอท ที เอช
รวดเร็ว ฉับไว ชัดเจนกับทุกเรื่องราว ติดตามข่าวสารการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่ ณ จังหวัดอุตรดิตถ์ของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรี ในวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ ทุกเรื่องราวที่นี่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลฝั่งประตูห้าตรงข้ามกับฝั่งกระทรวงศึกษานี่คือบรรยากาศปกตินะครับของการที่มีพี่น้องกลุ่มผู้ชุมนุมมาเฝ้ารอเพื่อจะเรียกร้องต่อท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งขณะนี้กลุ่มแกนนำของการชุมนุมในครั้งนี้เข้าไปรอพบกับตัวแทนของรัฐบาลทางด้านในของศูนย์บริการประชาชนเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศสดๆนะครับในศูนย์บริการประชาชนว่ากลุ่มแกนนำของผู้ชุมนุมยื่นข้อเสนอเรียกร้องอะไรต่อตัวแทนของรัฐบาลแล้วมีการตกลงกันอย่างไรถึงความพึงพอใจในครั้งนี้นะครับ หลังจากเราได้เห็นบรรยากาศข้างนอกนะครับว่ามีการที่ผู้ชุมนุมมาเรียกร้องต่อรัฐบาลที่ทำเนียบรัฐบาลศูนย์บริการประชาชนก็จะพากลุ่มแกนนำเข้ามารอยังห้องประชุมเพื่อที่จะพบกับตัวแทนของรัฐบาลเพื่อที่จะยื่นเงื่อนไขว่ากลุ่มผู้ชุมนุมต้องการอะไร นะครับเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังรอตัวแทนของรัฐบาลมาเจรจากับกลุ่มผู้ชุมนุมซึ่งบางครั้งการเจรจาอาจจะจบลงบนโต๊ะนี้ หรือถ้าเกิดปัญหาใหญ่กว่านี้ เออตัวแทนของรัฐบาลก็จะนำปัญหากลับไปประชุมกันแล้วก็นำมาแก้ไขปัญหากับประชาชนต่อไปตอนนี้ก็เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศนะครับว่าการเจรจาบนโต๊ะนี้เป็นยังไงบ้าง
นั้นซึ่งเป็นปัญหาหัวใจสำคัญเลยอันนี้ มันก็เลยเป็นปัญหาเร่งด่วนที่เราจะต้องมาทักท้วงท่านรัฐมนตรีว่าถ้าทำแบบนี้นี่ก็ จะเป็นปัญหาใหญ่
โอเค และทางรัฐบาลทางรัฐมนตรีกระทรวงพมเขาไม่มีปัญหาอะไรแล้ว นะครับผมก็เลยคิดว่าเรื่องนี้มันก็เลยได้ข้อยุติ
ครับแล้วก็ส่วนมากพี่น้องครับคือ มีสิ่งที่เขาพอใจกับไม่พอใจบนโต๊ะประชุม
ใช่ครับ
นะครับจุดไหนที่ทำให้เขาพอใจบนโต๊ะประชุมที่เขาพอที่จะ พากลุ่มพี่น้องประชาชนกลับบ้านได้ครับ
คือจุดที่เขาพอใจก็คือความจริงใจของของรัฐบาลโดยการนำของท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเราบอกว่านะครับประเด็นสำคัญคือท่านนายกยิ่งลักษณ์นั้นมาจากการเลือกตั้งมาจากพี่น้องประชาชน ท่านนายกห่วงใยในปัญหาความเดือดร้อนความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนทุกระดับ
ครับและนี่ก็เป็นเสียงยืนยันจาก เรียกได้ว่าตัวแทนรัฐบาลนะครับที่มารับเรื่องร้องเรียนของพี่น้องประชาชนว่าพี่น้องประชาชนเข้ามาร้องเรียนแล้ว รัฐบาลมีการแก้ไขปัญหาอย่างไรทำให้พี่น้องประชาชนพอใจอย่างไร เดี๋ยวเราไปฟังเสียงพี่น้องประชาชนที่ได้มาร้องเรียนกับศูนย์บริการประชาชนครับว่ามีความพึงพอใจในระบบการทำงานของศูนย์บริการประชาชนมากน้อยแค่ไหนครับ
ตอนนี้ยังไม่แน่ใจเพราะตอนนี้กำลังเข้าไปเจรจาอีกรอบหนึ่งต้องรอรอบบ่าย
มั่นใจว่านายกจะแก้ปัญหาที่อยู่อาศัยให้ได้ค่ะ
ที่เรามาครั้งนี้เรารู้สึก เออมีความมั่นใจว่าคุณสุพร จะไม่โกหกพวกเรานะคะ เพราะถือว่าเป็นตัวแทนท่านนายกพูดอะไรก็เหมือนท่านนายกพูดอยู่แล้วค่ะ
ก็นายกก็ต้องช่วยได้คนจน เต็มร้อยลูก นายกต้องช่วยได้เต็มร้อยลูก
และนี่คือบรรยากาศปกติของการที่พี่น้องกลุ่มผู้ชุมนุมมายื่นข้อเรียกร้อง แล้วก็เงื่อนไขต่อศูนย์บริการประชาชน ซึ่งเป็นตัวแทนของท่านนายกรัฐมนตรีครับ ช่วงหน้ากลับไปพูดคุยถึงศูนย์บริการประชาชนกันในสตูดิโอต่อครับ
กลับมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการจดหมายประชาชนค่ะ ดิฉันยังอยู่กับคุณวิมรุ่งวัฒนจินดาเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และคุณสมภาสนิลพันธ์ผู้อำนวยการศูนย์บริการประชาชนค่ะ มาถึงช่วงนี้มีตัวอย่างจดหมายที่ผอ.บอกว่าทั้งจดหมายทั้งมาทั้งเว็บไซต์ฮอตไลน์ต่างๆ รวมแล้วเบ็ดเสร็จ ปีละกว่าแสนเรื่องเนี่ยนะคะ วันนี้ไหนๆเป็นตอนที่สองของรายการ ยกตัวอย่างสักสักฉบับสองฉบับดีไหมคะ
<laughs> ดีครับดีครับอ่าอ่านี่ก็เป็นจดหมายนะผมขออนุญาตปิดชื่อผู้ร้องแล้วกันนะครับแล้วก็ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการร้องเกี่ยวกับเรื่องของเบี้ยยังชีพนะครับหรือว่าเบี้ยผู้สูงอายุนะครับจากคุณป้าท่านหนึ่งนะครับจากอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการนะครับก็พูดในทำนองที่ว่าเรื่องของเบี้ยสูงอายุเนี่ยได้ล่าช้านะครับแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงดีเครียดนะครับเนื่องจากว่ามีไม่มีรายได้นะครับในการดำรงชีพซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ได้ประสานไปยังกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ค่ะ อืม อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็กระทรวงมหาดไทยเพราะว่าเรื่องของที่อยู่นะครับกระทรวงทั้งสองกระทรวงนี้ต้องประสานกันนะครับเพื่อในเรื่องของการจ่ายเบี้ยยังชีพนี้ให้เกิดเร็วขึ้นนะครับเพราะว่าเบี้ยยังชีพหรือว่าเบี้ยคนชราเนี่ยรัฐบาลได้มีนโยบายในการเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุนะครับจากเดิมเนี่ยรัฐบาลเดิมไว้ให้ ทั้งหมดเนี่ยเดือนละห้าร้อยบาทนะครับตอนนี้เราก็เพิ่มไปตามอายุนะครับอายุหกสิบก็เป็นหกร้อย
ห้าร้อยบาท
เจ็ดสิบก็เป็นเจ็ดร้อยนะครับเกินเก้าสิบไปก็เป็นเก้าร้อยบาทอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็ได้เร่งรัดไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็คงไม่ต้องเป็นห่วงนะครับแล้วก็เชื่อว่าได้รับการแก้ไขภายในสัปดาห์สองสัปดาห์นี้อย่างแน่นอน
ค่ะ ค่ะ มีสถิติไหมคะผอ.ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ในแต่ละเดือนหรือแต่ละไตรมาสหรือแม้แต่กระทั่งแต่ละปีเนี่ยค่ะ เราลุล่วงไปสักกี่เรื่อง เท่าที่ผอ.ได้ ตอบกลับเข้าไปว่าสำเร็จลุล่วงแล้วเนี่ยค่ะ
คือในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ยเราสามารถแก้ไขปัญหาในเรื่องที่ไม่ขัดต่อตัวบทกฎหมายนะครับ
ค่ะ
ลุร่วงไปประมาณ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ
สามเปอร์เซ็นต์ของเรื่องทั้งหมดนะครับหมายถึงว่ายุติเรื่องได้นะครับหมายถึงว่า
อ๋อ ค่ะ
ได้มีการเข้าไปติดต่ออย่างน้อยก็ให้เขาพึงพอใจให้เขารับทราบว่าเรื่องของท่านเนี่ยได้มีกับอยู่ระหว่างกระบวนการแก้ไขปัญหาถึงแม้มันจะไม่ได้ยุติภายในสามเดือนหกเดือนแต่ว่าอยู่ในกระบวนการในการแก้ไขปัญหา
ทีนี้หลายท่านอาจจะรู้สึกว่ามาเป็นการแสดงพลังมวลชนเนี่ยน่าจะมีน่าจะมีผล ที่ทำให้เกิดการช่วยเหลือเร็วกว่า อันนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงคะแล้วก็ที่ผ่านมาแต่ละปีเนี่ยเป็นยังไงคะ
กดดันกดดัน อ่า อ่า
คือต้องเรียน ท่านผู้ชมทางบ้านว่า พี่น้องประชาชนที่อยู่ต่างจังหวัดหรือพี่น้องประชาชนที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยนะครับถ้าไม่เดือดร้อนหนักหนาสาหัสจริงๆไม่รวมตัวกันมาเป็นกลุ่มมวลชนหรอกครับ
ค่ะ
ไม่มายืนตากแดดรอบๆทำเนียบไม่มายืนตากฝนรอบๆทำเนียบไม่มาอยู่บนท้องถนน
อืม
แสดงว่าเขาต้องเดือดร้อนหนักหนาสาหัสจริงๆเขาจึงรวมตัวกันมาเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราทอดทิ้งไม่ได้เราต้องรีบแก้ไขทันทีนะครับเพราะในเรื่องของกลุ่มมวลชนพวกนี้เราต้องให้ความสำคัญไม่ไม่ได้ให้ความสำคัญว่าเขามาเป็นกลุ่มมวลชนแล้วเราจะต้องเร่งแก้ไขแต่เราให้ความสำคัญว่า
ค่ะ
เรื่องมันต้องเดือดร้อนจริงๆเรื่องใหญ่
แปลว่าเรื่องใหญ่ มีคนถูกผลกระทบเยอะ
ถูกผลกระทบเยอะ
ถึงมากันเป็นกลุ่มเป็นก้อน
ถึงมากันเยอะจังหวัดหน่วยงานในจังหวัดหน่วยงานในภูมิภาคไม่สามารถเอาอยู่แล้วไม่สามารถแก้ไขปัญหาแล้วมันเป็นเรื่องของส่วนกลางแล้วอย่างเงี้ยเราจึงต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกเวลาเข้ามาเป็นกลุ่มมวลชนเยอะๆมาปิดถนนที่ท่านท่านผู้ชมทางบ้านและคุณสายสวรรค์เห็นเป็นข่าวเนี่ยนะครับเราต้องให้ความสำคัญนะครับให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหา
อืม ค่ะ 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 แต่ว่ากระบวนการพอพอรับเรื่องมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นปัญหาส่วนบุคคลหรือปัญหามวลชน
ครับ ครับ
ก็ต้องเข้าสู่ระบบเหมือนกันนะคะ
ในการเข้าสู่ระบบการจัดการเรื่องเราเข้าสู่ระบบเหมือนกันแต่วิธีการแก้ไขปัญหาของกลุ่มมวลชนเนี่ยเรามีอีกวิธีหนึ่ง
ค่ะ อืม
เขามาเป็นมวลชนเราจะไปแก้ไขปัญหาธรรมดามันก็คงไม่ได้ใช่ไหมครับเขามาเรื่องปาล์มเรื่องน้ำเสียเรื่องสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
คือถ้าเขา
เป็นระดับนโยบายนะคะ
เป็นระดับนโยบายถ้าเขามีมวลชนเกิดขึ้นในจังหวัดเนี่ยเราประสานกับจังหวัดในเบื้องต้นแล้วเช่นว่าวันนี้เขาจะมาเนี่ยเมื่อวานเรารู้แล้ว
ค่ะ
เรารู้แล้วว่าจะมีกลุ่มมวลชนจากจังหวัดไหนเข้ามายื่นเรื่องราวร้องทุกข์ที่ทำเนียบรัฐบาล
ค่ะ
จำนวนกี่คนมารถบัสกี่คันมาเส้นทางไหนนะครับเราก็ต้องเตรียมพื้นที่เตรียมอำนวยความสะดวกเรื่องห้องน้ำห้องสุขจะค้างคืนหรือไม่
ค่ะ
และแกนนำเป็นใครเราเจรจากันล่วงหน้าแล้วนะครับรู้รู้ล่วงหน้าแล้วคุยกับเขาแล้วเตรียม
อ๋อ
ท่านรองปลัดกระทรวงที่เกี่ยวข้องอธิบดีกรมที่เกี่ยวข้องมารอแล้วมารอที่เรือนรับรองประชาชนทำเนียบรัฐบาลแล้ว
อืม ค่ะ
เมื่อมาถึงปุ๊บจัดที่ทางให้อยู่แล้วเตรียมห้องสุขาแล้วให้เขา
ค่ะ
แต่งตั้งผู้แทนเข้ามาสิบคนสิบห้าคนยี่สิบคนแล้วแต่มาคุยกันบนโต๊ะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นยังไง
ค่ะ
ในท้องที่เป็นยังไงแก้ไขไม่ได้เพราะเหตุอะไร
ค่ะ
เรารับเรื่องแล้วเราจะทำอะไรต่อไปนะครับนี่คือการแก้ไขปัญหาของกลุ่มมวลชนที่มาที่ทำเนียบรัฐบาล
ค่ะ งั้นยกระดับวาระการพูดคุยให้ให้พิเศษนิดนึงเพราะว่าเขาเดือดร้อนกันเป็นกลุ่มเป็น
ใช่ใช่ พิเศษนิดนึงนะครับ ผู้บริหารระดับกระทรวง
ใช่
ก้อน
ผู้บริหารระดับกระทรวงเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีให้นโยบายไปเลยว่าถ้ามาเป็นกลุ่มมวลชนผู้บริหารระดับกระทรวงผู้บริหารระดับกรมต้องลงมาร่วมกันแก้ไขปัญหากับคุณวิมท่านรองเลขาธิการนายกทางผอ.ศูนย์บริการประชาชนด้วยตนเอง
อืม ค่ะ คุณมีมีอะไรเสริมตรงนี้ไหมคะ
นะครับ
ก็ เรื่องของศูนย์บริการประชาชนนะครับอยากเรียนกับพี่น้องประชาชนว่าเรามีสี่ช่องทางนะครับก็คือผ่านทางเว็บนะครับหรือว่าผู้ที่ใช้คอมพิวเตอร์ก็สามารถส่งเรื่องราวร้องทุกข์นะครับมาที่ ดับเบิลยู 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 นะครับหนึ่ง หนึ่ง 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 สี่ตัวนะครับ go th นะครับแล้วก็ช่องทางที่สองก็คือเรื่องของฮอตไลน์นะครับสายด่วนก็คือกดหนึ่ง
ค่ะ
สี่ตัวนะครับก็โทรเข้ามาซึ่งทางเจ้าหน้าที่ของศูนย์ของผอ.สมภาสก็จะเป็นคนรับเรื่องราวร้องทุกข์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งช่องทางที่สามก็คือตู้ปนหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับทำเนียบรัฐบาลรหัสไปรษณีย์ก็หนึ่งศูนย์สามศูนย์สองนะครับช่องทางที่สี่ช่องทางสุดท้ายคือท่านมาที่ทำเนียบรัฐบาลเลย
ค่ะ
มาพบผอ.สมภาสเลยนะครับที่ศูนย์บริการประชาชนประตูสี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
ประตูสี่นะครับที่
เรือนรับรองประชาชน
เรือนรับรองประชาชนนี่ก็บอกว่าประตูสี่มีอาถรรพ์นะครับท่านไปได้เลยนะครับเพราะว่าตรงนั้นเป็นช่องทางในการรับเรื่องราวร้องทุกข์ของพี่น้องประชาชนนะฮะก็ฝากไว้ทั้งสี่ช่องทางที่ท่านสามารถที่จะนำเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านเนี่ยที่ต้องการให้รัฐบาลแก้ไขปัญหานะครับมาทั้งสี่ช่องทางรับรองว่าปัญหาของท่านได้รับการแก้ไขอย่างแน่นอน
ค่ะ ค่ะ นี่ก็คือรายการจดหมายประชาชน ซึ่งจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมเป็นประจำ ทุกวันเสาร์ เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง สิบเอ็ด กรมประชาสัมพันธ์หรือว่า NBT แห่งนี้นะคะ และทุกเรื่องราวทุกปัญหาที่รัฐบาลใส่ใจ แล้วก็จะดำเนินการขับเคลื่อนในการช่วยเหลือทุกท่านนั้นจะนำมาบอกเล่าสู่กันฟังผ่านทางรายการจดหมายประชาชนแห่งนี้นะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณคุณวิมรุ่งวัฒนจินดาค่ะ และผอ.สมภาสเป็นอย่างสูงนะคะ ขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะ และวันนี้คุณวิมผอ.สมภาสรวมทั้งที่ชั้นสายสวรรค์ขยันยิ่งลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่วันเสาร์หน้า สวัสดีค่ะ